ฮัลโหลพี่วี
อะไร
พี่วีว่าน้องสุขใจโยนเกมไหม
มันไม่ได้โยนหรอกแต่มันกากกูก็นึกว่าเล่นดีกากจริงกากแบบเออไปไกลส้นตีนกูอะ
โอเคพี่ขอบคุณครับฮัลโหล
ครับผมสวัสดีครับ
ว่าคิดว่าน้องสุขใจโยนเกมไหม
โคตรไก่อย่างกับบอทครับผมถ้าเอาสุขใจไปเทียบกับบอทนะบอทอยู่ tier S แต่ว่าสุขใจอยู่ rank F
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าวัด tier เดียวก็บอทนะแบบ
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไหวเลย ไก่เกินคนหรือไก่อะ
โอเคโอเคโอเคขอบใจมากฮัลโหลน้องโต้
ฮัลโหลครับ
น้องโต้คิดว่าน้องสุขใจโยนเกมไหม
น้องสุขใจโยนเกมไหมส่วนตัวคิดว่าก็มีแอบโยนบ้างแต่ว่าดูแล้วน้องน่าจะจริงจังตลอดครับ
ใช่ แล้วตอนที่น้องไปเล่นกับเราเป็นไงบ้าง
ก็จริงจังทุกเกมนะพี่แต่ว่าสกอร์ดูเหมือนโยนนะ
โอเคโอเคขอบคุณมากโต้
ครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่มาร์ค
ว่าไง
พี่เคยเล่นกับน้องสุขใจปะ
เคย
เป็นไงบ้าง
มันชอบเอาหลักการอะไรมั่วๆมาบอกแต่มันดูแบบมันดูคลิปมาแล้วบอกมันบอกอเลสเตอร์ล้างได้พี่อารัมล้างได้พี่อะไรแบบเนี้ยแล้วพอลองจริงมันก็ทำไม่ได้
เฮ้ย แล้วน้องเขาโยนไหม
ไม่โยนแต่ไม่ค่อยมีประโยชน์เดินเล่น
โอเคโอเคพี่ขอบคุณมากครับผมไม่เชื่อหรอกว่าน้องมันจะโยนผมไม่เชื่อ
เออ
พวกคุณใส่ร้ายน้องเขาแน่ๆถูกใจเล่นล่างน้องหาเพื่อนสิ
5 minutes later.
ถูกใจหาเพื่อนน้อง พี่ฟ้องพี่เต๋าเนี่ยโยน
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
โยน นะโยนเห็นไหม แล้วก็มาร้อง นะเห็นป่ะแล้วเราก็มาร้องไม่มีใครตามก็เราเป็นอย่างนี้
เอกผมต้องออกเกมอะครับ
ออกทำไมอ่ะ
ผมต้องไปนอนแล้วผมขอโทษนะพี่
ไม่เป็นไร
ผมฝากบอทด้วย
ได้ส่วนพี่ฝันร้ายคืนนี้เจอกันน้องฝันดีครับผมขอโทษที่ต้องโยนนะครับขอโทษจริงๆครับไว้มาเล่นด้วยกันใหม่นะครับไอ้น้องสุขใจ กลับมาก่อน ก่อนจะเข้าไปดูคลิปเอกขอแนะนำเว็บเติมเกมที่คุ้มที่สุดในเวลานี้พ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่มีผู้ใช้จริงมากกว่า 100,000 คนเติมถูกเติมไวเติมได้ตลอดง่ายๆบน website รอไม่ถึง5นาทีใช้แค่ Open ID เท่านั้นแถมมีโปรโมชั่นอีกมากมายและถ้าหากใส่ Code HBX ของเอกก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้นไปอีกยิ่งเติมยิ่งคุ้มเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะนะครับใครทำให้แมวเลิกตีกันได้ไหมครับ บอกผมที ตีกันบ่อยมาก อุ๊ย งี้ก็หวานเจี๊ยบดิเจอซานิส offlane ก็แพ้ดิเราอะ ก็แค่กลางเกมเท่านั้นแหละต้นเกมแกไม่รอดแน่ซานิส <laughs> แกไม่รอดแน่ซานิสฉันบอกเลยแกไม่รอดแน่ซานิสมาดิอยากโดนปะล่ะ อยากโดนปะล่ะ โดนใบนะอย่างเงี้ย โดนใบนะเอาดิจัดการไอ้ดุมพี่ทำไปให้หมดแล้ว โอ้โห หวานเลยอะครับฟู ไอ้นี่รู้เยอะนะไอ้ชี่นี่รู้เยอะนะ <laughs> ไอ้เชี่ยแม่งเดินอ้อมเลยไอ้สัส
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
สุใจโยนเหรอน้อง อะไรตอนนี้ flicker มาไหมอ่ะ
ซับไม่เลี้ยงซับไม่เลี้ยง
เฮ้ย
ซับไม่เลี้ยงอ่ะทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรน้องชายพี่อย่าใจเสีย
โอ้โหแล้วผมจะตาย แหม
เล่นได้นะน้องชายมัน flicker ไปแล้ว โดนใบนะอย่างเงี้ย ก็มาดิไม่ได้กลัวนะเอาดิ นี่เวลา ไปละเจอกัน <clears throat> ตอนนี้บอกกูไปช่วยป่าตี dark เลย <laughs> กดแม่งเยอะๆต้นเกมอ่ะเราชนะมัน
ผมด้วย
โดน เฮ้ยนาคอสมาไง <laughs> นาคอสมาเชียกูตาย แม่ง นาคอสมาด้วยเด็มันไม่ได้มาคนเดียวเด็ประเด็นนะเกี่ยวสวยๆพี่เกี่ยวสวยๆพี่ เออพี่ต้องเกี่ยวคีบออกสิ ป้อมเกือบเตะ <laughs> ซานิดแม่งเดินเลนแล้วนะซานิดอะ ไม่ตายวะน้องสุขใจก็ไอ้นี่สิครับวิ่งหาเพื่อนสิ น้องชายพี่ แครี่ผมร้องอะนะไปดูน้องมันหน่อยเร็ว น้องผมร้องไห้แล้วนะ 1-4แล้วเนี่ย ดูน้องมันหน่อยเร็วสุขใจเล่นล่างน้อง หาเพื่อนสิ สุขใจหาเพื่อนน้อง พี่ฟ้องพี่เต๋าเนี่ย โยน โยน นะโยนเห็นไหม แล้วก็มาร้อง นะเห็นป่ะ เนี่ยแล้วเราก็มาร้องไม่มีใครตามก็เราเป็นอย่างนี้โอ้ย
เอกผมต้องออกเกมอะครับ
ออกทำไมอ่ะ
ผมต้องไปนอนแล้วผมขอโทษนะพี่
ไม่เป็นไร
เอาไว้เล่นมันใหม่นะครับ
ได้ครับเราฝันดี
ฝากบอกผมฝากบอทด้วย
ได้ส่วนพี่ฝันร้ายคืนนี้เจอกันน้องฝันดีครับ
พวกมาแค่นี้เหรอ พวกกูมาแค่เนี้ย พวกกูก็เอาพวกมึงลงได้
สุดยอดมากน้องชายผม น้องผมแม่งสุดยอดอะบอกเลยเรื่องความเครียดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่เอง ปล่อยให้ความชิบหาย <laughs> อยู่ที่ทีม
Hey yo, what the fuck?
นะฮะ <laughs> ผมไหว เกมนี้ ไม่เป็นไรครับ ฟิกฟิกฟิกลงฟิกแล้ว ผมเชื่อว่าใจน้องเขายังอยู่ในเกมอยู่ ปล่อยให้ความเครียดเป็นของเราเองครับผม ได้เวลาเม้มปาก 200% 4-5 นะ อย่าลืมนะใจเย็นๆนะ ดูบอทแม่งเดิน ผมเห็นบอทเดินแล้วผมปวดท้องเลยว่ะ โอ้ย ได้คิวได้ยังไง ดูล่างได้ปะดูล่างได้ปะ เห็นเปล่าเห็นเปล่า เห็นไหม ว่าทีไม่เห็น โอ้
สวัสดีครับ
ว้า วันนี้มีที่ว่างไหมมีครับผม แต่ตอนนี้ตัวผมแพ้ซานิดแล้วนะผมบอกก่อน <laughs> ชิบหายแล้วอุ๊ยตีป้อมดีรออะไร อุ้ยเฮียแรงจังวะนาคอส แต่คุ้มแล้วได้ป้อมอ่ะได้ป้อมคุ้มกว่า เพราะป้อมมันเกิดใหม่ไม่ได้ยังไงล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเผาแรงมากเผาแรงมาก สวยเออ เออ โอ้ยแม่งยิงโดนด้วย เออเออดูดิ4-5เว้ยตอนนี้บอกล่อไป7ตัวแล้ว ทิวอย่างแหลมอะแบบ แหลมเฟี้ยวจัดอะแหลมมากอะแหลมมากแม่ต้องบอกว่าแหลมมากแม่ โอ้ย แหลมเฟี้ยว แหลมเฟี้ยว แหลมมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการเชื่อมจิตนะคะ เออทำในล่างมาสวยมากไอ้บอท ไอ้นี่ห้าวนะเล้าหรือเล้าหรือ ดูของผมด้วยผมมีอาร์มนะครับ เรียบร้อยเล้าหรือ โอ้ยแมวก็ตีกัน คนก็ออก ชีวิตนี้มันคืออะไรกันวะเนี่ย auto win เราคงต้องจบตรงนี้แล้วหรือเปล่า ใครตีกัน
2,000 years later.
ไอตัวการที่ชอบตีคนอื่นครับ นี่ไล่กัดคนอื่นไปทั่วเลยครับ มีใครสนใจเอาไปรับเลี้ยงไหม ไล่กัดเขาไปทั่วเลยตัวเนี้ย โอ้โหไม่มีดาบใหม่ ไม่มีดาบใหม่นะโคตรตีกูโคตรแรงพี่ ไปจบบ้านไปจบบ้านพี่คัดให้ เออ เกมมันจบที่ป้อมครับ เกมมันจบที่ป้อมโอ้โห เอาเรื่องมันเกิดขึ้นไวมากครับทุกคน ผมขอเวลาสักประเดี๋ยวนะ แมวผมกัดกันอะไปดูก่อนแป๊บนึง ตัวการเก่งนะ